สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit เจ พี ที สาขาบายพาสและสาขาบิ๊กซีปากช่องนะครับ จะมารีวิวยาง Bridgestone Ecopia ep300 ขึ้นชื่อมาก่อนเลยนะครับว่าเป็น Ecopia ก็แสดงว่าเป็นสายประหยัดน้ำมันแล้วก็รักโลกรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ยาง Ecopia ep300 นะครับ เป็นยางรถเก๋งนะฮะ หรือว่าเป็นยางรถนั่งส่วนบุคคล ภาษาอังกฤษเรียกว่า personal car นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปกับการขับขี่แบบทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นสิ่งที่จะให้มากกว่าก็คือความนุ่มนวลเงียบ แต่ในเรื่องของการเกาะถนนก็ยังทำได้ดี แต่จะไม่สามารถนะครับดีเท่ากับตระกูลพวกยางสปอร์ตเช่น อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ หรือว่า เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะไม่นุ่มเงียบเท่ากับตระกูล Turanza นะครับ อย่างเช่นตระกูล ที ศูนย์ศูนย์ห้า ก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันก่อนเลยละกันนะครับ ตามสไตล์การรีวิวของเรา ข้อข้อดีเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยจะมีประมาณ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ เอ่อเป็น Ecopia เนาะก็ต้องประหยัดน้ำมันนะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือใช้งานค่อนข้างทนนะครับ ข้อที่สาม ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าหลายๆคนเลือกดูนะครับ ราคาไม่สูงมากในในระดับราคาที่เป็นยางของ Bridgestone นะครับ แล้วก็เป็นยางเทียบชั้นกับยางพรีเมียมในตัวอื่นๆนะครับ มาดูข้อเสียกันบ้างครับ ข้อเสียข้อแรกเนี่ยก็คือลายดอกนะครับ ค่อนข้างเฉยๆหน่อยนะครับ ไม่ได้สวยงามอะไรมากมายนะครับ คนดูอาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเส้นสายอะไรสวยงามนักนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองคือ ทุกอย่างเนี่ยใช้ได้กลางๆ ในความหมายที่เราอธิบายไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่อขั้นต้นก็คือ วิ่งก็เงียบเกาะถนนก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งนะครับทำให้ ผู้ใช้บางคนเนี่ยจะมองว่า ไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับบางคนมากนัก หรือว่าถ้าบางคน ไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยก็ตัวนี้จะ ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ ลักษณะของการใช้นะครับก็เป็นรถเก๋งทั่วๆไปนะครับ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่ายางจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการยางประหยัดน้ำมันรักโลกรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ได้ต้องการการเกาะถนนสูงมากๆ คือไม่ได้ขับเร็วมาก หรือว่าไม่ได้ต้องการนิ่มนวลสุดๆไปเลย หรือเงียบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแนะนำให้กับคนที่ไม่ได้ใช้รถในความเร็วบ่อยๆ หรือว่าขับ รุนแรงมากนักนะครับ หรือว่าคนที่จะได้ใช้รถเนี่ยในทางไกลเรื่อยๆ เน้นคุณภาพของยาง ราคานะครับ อย่างที่บอกไปแล้วเป็นข้อดีของเขาคือราคาเนี่ย เอ่อเป็นราคายางพรีเมียมแต่ไม่สูงมากนะครับ ขอสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับว่าให้ให้ความรู้สึกกับยางตัวนี้คือยางพรีเมียมนะครับ ราคาเหมาะสมทนทานและประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กระดิ่งด้วยครับ อย่าลืมตั้งเตือนไว้นะครับ เราจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับ มาให้ท่านชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ